สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็จะพา น้องหมาตัวใหม่ของเราไปเดินเล่นนะนี่ ชื่อว่าลักกี้นะ
ขอลองพูดขอร้อง
นี่แล้วก็จะเดินอันนี้คือน้องเรา
อืม
เดี๋ยวเราจะพาน้องลักกี้ไปเดินเล่น
นี่
แล้วมีสายจูงนะทุกคน
อันนี้คือขาให้มันรอดนี้สองขา
นี่เรามีสายจูง
นี่อีกข้างหนึ่ง
นี่ตอนนี้กำลังใส่สายจูงนะ เดี๋ยวถ้าใส่เสร็จแล้ว จะมาดู และนี่ก็คือหมาอีกตัวของเรา ชื่อ ชื่อบูมานะทุกคน ทุกคนเราใส่ให้น้องเสร็จแล้ว นี่ไปเดี๋ยวเราพาน้องไปเดินเล่น ทุกคนตอนนี้น้องกำลังเล่นกันทั้งบูมาทั้งลักกี้ ดูดิทุกคนน้องกำลังเล่นกันนะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวปล่อยให้มันเล่นกันก่อน พอสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราจะ ขึ้นจักรยานแล้วก็
เห็น
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร พามันไปเดินเล่น อ่า ใช่ ทุกคนคือตอนนี้เราไม่นั่งจักรยานละ เราจะเดินไปเลย เราจะเดินไปเลยนะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินตามน้องไปน้องเราจูงอยู่ เดี๋ยวเราจะขอน้องเราจูงบ้าง น้ำพุพี่ขอจูงหน่อยสิ โอเค ทุกคนเราจูงน้อง น้องหมาสุดแอร์เพก ดูสิ ไม่ให้มันเดินเอง ให้มันเดินเอง อะไรครับเนี่ย นี่ อ่ะ
จุงมันขึ้น
ต่อไปตา น้องจูง นี่น้องกำลังจูงนะทุกคน ลักกี้มันไม่เคยถูกดืแบบเดินแบบ โดนสายจูงมาก่อน มันก็จะเดินไม่ค่อยเป็น เนี่ย มันแบบค่อนข้างที่จะตะกุตะกะ เพราะน้องไม่เคยเดิน ใช่ นั่นแหละ ทุกคนตอนนี้เราลืมบอกไปว่า ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนะ สวนของหมู่บ้านนั่นเอง เรากำลังจะพาน้องไปเดินเล่น เผื่อน้องอาจจะแบบฉี่ขี้แล้วก็เตรียมถุงไว้แล้ว ใช่ ถ้าน้องฉี่ขี้เมื่อไหร่ เก็บเมื่อนั้นนะ ใช่ทุกคน
เอาแล้วถุงได้เอามาปะ
ฮะ
ถุง
ทุกคนนี่คือสไลเดอร์ นะ เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วให้น้องเขาลองไปเดินเล่นที่อื่น ดูบ้างว่าน้องจะเดินไปไหน ถ้าน้องทำอะไรมีพิรุธแล้วก็จะเดินตามไป โอเคทุกคนหลังจากตอนนี้ที่เราเล่นสไลเดอร์เสร็จ แล้วก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วน้องเราก็ไปจูงหมาเล่นอยู่ ใช่ อยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้ ตอนนี้เรากำลังรอน้องอยู่ ก็อาจจะได้สลับกันจูง แต่เราไปขอน้องดีกว่า ไป โอเคทุกคนเราเราจะขอน้องจูงหมา พี่ขอจูงหน่อย มา โอเค
น้องจะกัดสายไฟ
อี พาเดินน้องจูง ไม่ใช่น้องนี่นะ น้องนี่ <laughs> ฮะ โอ้ทำไมมันไม่วิ่งลักกี้ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว <laughs> นี่เราจะฝึกมัน ทุกคน นี่วันชูที่ก็ <laughs> ทุกคนเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวลองลองเปลี่ยนให้น้องจูงบ้างดีกว่า ลักกี้ ลักกี้ หัวมันเล็กนะ ทุกคนตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นคือตอนที่จูงหมา วิ่งเล่นอยู่ดีๆนะ คือจู่ๆอ่ะไอ้ลักกี้อ่ะมันก็เอาหัวไปลอดสายใช่สายจูง ซึ่งทำให้สายจูงเนี่ยมันหลุด ซึ่งพวกเราก็ใส่ไม่เป็นเราก็เลยต้องให้ พ่อไปใส่ให้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับบ้านทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตดีๆทุกคนจะเห็นโบติดที่หัวน้องลักกี้ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู เนี่ยทุกคนน้องติดโบ เนี่ย เห็นโบน้องแล้วนะ ก็เห็นหน้าน้องเราไปด้วย เดี๋ยวเรา ตอนนี้ก็แก้ไขเรื่องสายจูงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาน้องเรา <laughs> น้องทั้งสองคนเออ เดิน เข้าไปในสวนหมู่บ้าน กันเลย โอเคทุกคนตอนวันนี้เพชรจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ขอจบเพียงแค่นี้นะ บาย